สวัสดี ยามเที่ยงนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที ระหว่างเดินทางจากบ้านพัก นะครับนะครับไปที่สำนักงานรามอินทรานะครับ วันนี้ตื่นเช้ามาก็ไปนั่งคุยกับพวก นักการเมืองพรรคพวกกันฝ่ายค้านนะครับแล้วก็นั่งคุยกับตำรวจ ปากซอยครับสนทนาปัญหาบ้านเมืองว่าสิบเก้ากันยาประเทศชาติจะไปทางไหนมาเช้าก็นั่งคุยกัน นะครับ ว่าพลเอกประยุทธ์ยังจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปหรือไม่ นะครับเมื่อเช้าก็นั่งคุยเรื่องการเมืองกันนะครับมีทั้งตำรวจมีทั้งนักการเมืองพรรคพวกเพื่อนฝูงกัน นะครับก็หลายคนฮะ นะครับก็ได้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ชาติบ้านเมืองจะไปทางไหนกัน นะครับ ก็ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะได้ลาออกจากตำแหน่ง แล้วก็ให้โอกาสคนอื่นเข้ามาทำหน้าที่บ้าง นะครับเพราะว่าท่านพลเอกประยุทธ์นั้นก็ทำหน้าที่มา น่าจะหกปีกว่าแล้วมั้ง ยึดอำนาจมาห้าแล้วก็มาอยู่ใน ระบอบประชาธิปไตยอีกหนึ่งปี นะประชาธิปไตยที่ไม่ได้เต็มใบอ่ะ ประชาธิปไตยที่รัฐธรรมนูญเอาเปรียบชาวบ้านเขา นะอีกประมาณสัก อ่า หนึ่งปีกว่าหรืออะไรประมาณนั้นนะครับนะฮะก็ก็ก็อยู่มานานแล้วพูดง่ายนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ อืม นะครับสักครู่นะฮะอืม เอ่ออะไรมันวะ อืมสักครู่นะครับ ดูขาตั้งอะไรนิดหน่อยนะฮะ อืมใกล้แล้วใกล้แล้วอืม อืมสักครู่นะครับดูขาตั้งกล้องนิดเดียวนะครับอ่า กุกขักนิดหน่อยแต่ไม่มีปัญหา ปัญหามีไว้แก้ไข นะครับอืม เอาละครับอ่าไปได้แล้วนะครับ อ่าก็หลายๆคนก็มองว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะลาออกจากตำแหน่งนะครับเพราะว่าอยู่มานานและปัญหาต่างๆนี่ก็ให้โอกาสท่านมานานแก้ปัญหาแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ นะครับก็น่าจะพอแล้ว ข้าวยากหมากแพงโควิดเศรษฐกิจตกต่ำต่างๆนะก็เข้าใจนะครับว่าท่านนายก ได้พยายามแก้ปัญหาแต่ว่ามันคงอาจจะ เต็มที่แล้ว นะสติปัญญาก็คงจะได้ อ่าอ่าแค่นี้แหละนะว่างั้นแหละ ก็คงจะไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่เรื่อง แจกเงินนะนะบางคนก็บอกกู้มาแจก ซึ่งไม่รู้เป็นความจริงหรือเปล่านะผมไม่กล้ายืนยัน นะครับเดี๋ยวแม่ก็แจ้งความจับอีกนะ ก็ มีแต่เรื่องกู้เงินมาแจกเนี่ยนะเขาว่ากันนะผมไม่รู้จริงเท็จยังไงไม่กล้ารับรองดูข่าวอ่ะ ก็จะแจกเงินกันอย่างเดียวนะกระตุ้นเศรษฐกิจนะ ทางอื่นมีบ้างไหม นะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ประชาชนเขาก็ยังไม่พอใจการทำงานของท่านอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิบเจ็ดและสิบแปด สิบเก้า สิบเก้า กันยา นะ เป็นไงยังจะอยู่ต่อไปไหมอ่าท่านนายกก็แล้วแต่เห็นสมควรนะ ถ้านะทนได้ทนชาวบ้านเขาด่ากัน ทั้งบ้านทั้งเมืองก็แล้วแต่ท่านนะมันเป็นสิทธิ์ของท่านนะคนสนับสนุนท่านนายกก็มี คนเกลียดก็มีก็ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าดูข่าวเห็นบอกว่าผู้อำนวยการเขตพระนครใช่ไหมสนามหลวง บอกว่าให้ประชาชนออกกำลังกายตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มแต่ห้ามชุมนุม <laughs> เอ๊ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะออกกำลังกายได้ ทำไมชุมนุมไม่ได้ล่ะครับ นะครับออกกำลังกายยังได้เลยแต่ห้ามชุมนุม เราก็ไม่เข้าใจว่ายังไงกันแน่นะเพราะการชุมนุมเนี่ยก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขียนไว้เรามีเสรีภาพในการชุมนุมในที่สาธารณะ แต่ทำไมท่านผู้อำนวยการเขตท่านบอกชุมนุมไม่ได้ออกกำลังกายได้ เอ๊ะการชุมนุมก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งไหมเนี่ย นะครับ สนามหลวงก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ ควรจะเป็นสถานที่ชุมนุม ตามรัฐธรรมนูญกลับกลายเป็นโบราณสถานไป ก็ฝากท่านนายก ลองพิจารณานะครับยกเลิกโบราณสถานเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะแทน มันจะได้เป็นปอดของกรุงเทพมหานคร นะถ้าเอาไว้เฉยๆเป็นโบราณสถานมันก็จะไปดูอะไรดูหญ้าไง นะครับอย่างวัดพระแก้วอย่างเงี้ยโอเค วัดวารามก็ว่ากันไปแต่มันสนามหญ้า นะจะเป็นโบราณสถานยังไงล่ะงงเลยนะมันเป็นสนามหญ้าก็อยากจะฝากให้ท่านนายกลองพิจารณาดูนะ นะครับตอนนี้คนเข้ามาดู สี่พันสามร้อย กว่าคนแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณมาดูกันอย่างสม่ำเสมอก็กราบขอบพระคุณนะครับ มิตรรักแฟนเพลงเราแน่นหนาเหมือนเดิม นะครับก็เรื่องต่อไปก็เรื่องการเมืองเนี่ยนะครับ นะ ก็มีสสนะครับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยครับพรรคใหญ่เลยจังหวัดชลบุรี นะชื่ออะไรก็คงจะทราบอยู่แล้ว นะ ในระหว่างประชุม เรื่องงบประมาณตอนนี้กฎหมายสามฉบับเนี่ย นะงบประมาณหกสี่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับเนี่ยกำลังประชุมกันอยู่ในในสภานะดันหยิบมือถือขึ้นมาเล่น แล้วก็เปิดดูภาพโป๊ <laughs> นะครับแล้วก็โดนผู้สื่อข่าวบันทึกภาพไว้ได้เห็นชื่อเห็นนามสกุลเลยนะกนกเนชั่นเขาอ่านเลยทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยพรรคอะไรก็รู้กันอยู่นะชลบุรี <laughs> นะครับ นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็โดนจับได้ครับ นะเป็นผมผมอายนะอายลูกอายเมียนะครับเนี่ย นะอายลูกอายเมียอายประชาชนที่เขาเลือกเรามานะเป็นสสเขตนะ ให้มาประชุมสภาเงินเดือนแสนกว่า ดันมาเปิดดูภาพโป๊ <laughs> น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกมั้ง ที่ขณะประชุมสภาแล้วเปิดภาพโป๊ได้ แล้วก็นะไม่มีความผิดอะไรเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับ นะประธานสภาก็บอกเป็นเรื่องส่วนตัว นะเป็นเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมเคยเตือนหลายครั้งทำได้แค่ตักเตือน นะครับ นะทำได้แค่ตักเตือนครับ นะไม่สามารถจะลงโทษอะไรจริยธรรมจริยธรรมได้เออแปลกนะ เป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรติ นั่งดูภาพโป๊ในเวลาประชุมสภา นะพูดหยาบๆแล้วนะแล้วมึงจะมีสมาธิ ที่จะไปพิจารณางบประมาณนะซึ่งเป็นงบประมาณรายรับรายรายจ่ายของประเทศเนี่ย มึงมัวแต่นั่งดูหนังโป๊หนังเอ็กกันอยู่เนี่ย นะแล้วมึงก็นั่งเสียวกันเต็มที่เลยดิเสียวไปเสียวมาแล้วจะมีสมาธิเหรอ พอยิ่งดูยิ่งเสียวภาพโป๊อะนะพอดูเพื่อให้เกิดความเสียว แล้วถ้าเกิดมันเสียวมากขึ้นไปแล้วมันจะตัดสินใจผิดพลาดทำไงอ่ะ <laughs> โอ้ยประเทศกูมีนะ นะสสบุกรุกป่าก็ นะยังไม่ติดคุกไม่ส่งฟ้อง นาฬิกา เรือนละหลายหลายล้านยี่สิบกว่าเรือนก็ยืมเพื่อน นะเฮโรอีนก็บอกว่าแป้ง โอ้โหประเทศกู นะขับรถเร็วแม่งก็บอกว่าขับรถช้า ยืนเยี่ยวแม่งก็บอกว่าโซดาโอ้ประเทศกูนี่แม่งเต็มไปด้วยศรีธนญชัย นะ คนตลบตะแลงเต็มบ้านเต็มเมืองที่พูดมานี่กูไม่ได้ว่าใครนะไม่ต้องเสือกมาฟ้องกู นะกูไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็ท่านประธานสภาประธานชวนก็บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวคงทำอะไรไม่ได้หรอกยังไม่มีใครร้องเรียนเข้ามานะครับก็เป็นเรื่องส่วนตัวไม่เหมาะสม <laughs> โอ้ยต่อไปนี่ไม่แน่นะ อาจจะมีเพศสัมพันธ์ในขณะประชุมสภาได้นะถ้าเกิดทำได้นะกลายเป็นเรื่องส่วนตัวนะ เดี๋ยวบางคนเกิดมานั่งล้วงนั่งอะไรกันในสภาก็เป็นเรื่องส่วนตัวเลยครับไม่ผิดจริยธรรมนะ เดี๋ยวบางคนก็ไม่มีเพศสัมพันธ์กันในสภา นะไม่แน่นะ นะครับไม่แน่ครับเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวนะไม่มันนะไม่เกี่ยวกับจริยธรรม นะเป็นสสจะดูหนังเอ็กหนังอะไรได้ก็สบายนะ ฮะสภาประเทศไทยกูเนี่ยแม่งจะกลายเป็นสภา สภาหนังโป๊ไปแล้ว นะ นะในฐานะคนเสียภาษีกูเห็นแล้วแบบทุเรศชิบหายเลย ไม่รู้จะพูดคำไหนนะ อยากจะให้แม่งยุบสภาไปคนพวกนี้มันแล้วนี่มันกลับไปบ้านเนี่ยกลับไปชลบุรีเนี่ยจะมีใครเลือกมันไหมเนี่ยไอ้พวกนี้ นะ ประชาชนถามว่าเมื่อวานนี้มึงไปประชุมสภาไหมบอกบอกไปแต่กูไม่ได้ฟังแล้วเขาพูดอะไรอ่ะ ข้าอภิปรายงบประมาณกูไม่ฟังกูดูแต่ดูหนังโป๊อยู่แล้วข้อแก้ตัวของไอ้ไอ้คนนี้บอกอะไร ดูสภาพแวดล้อม ว่าหญิงสาวนั้นถูกข่มเหงรังแกจริงเนี่ยมึงดูสภาพ แวดล้อมอะไรของมึงเลย <laughs> แล้วก็บอกมีชาวบ้านเนี่ยเขาส่งมาให้ กนกช่องเนชั่นบอกว่าชาวบ้านส่งมาให้แต่มีข้อความสองสามข้อความแต่มึงเสือกลบทิ้งแสดงว่ามึงมันไม่ใช่แบบที่มึงว่าเดี๋ยวมึงเปิดขึ้นมาดูเอง ไม่มีชาวบ้านเขามาปรึกษาอะไรมึงหรอก นะเสียหมาเลยงานนี้ นะไม่อยากจะเอ่ยชื่อมันเดี๋ยวพอเอ่ยชื่อมันแม่งอะไรแจ้งความจับ นะมันพวกกระจอกเท่านั้นนะผมไม่อยากจะพูดแม่งอะนะแล้วข้อความก็ลบมันชัดเจนนะครับงานนี้อายก็ชิบหายเลย ชาวบ้านถามไอ้สสเมื่อวานนี้มึงไปประชุมสภา รายรับรายรายจ่ายงบประมาณกฎหมายสามฉบับเนี่ย ตั้งเป็นล้านล้านเนี่ยมึงทำอะไรบ้างอ๋อกูนั่งดูภาพโป๊อยู่ <laughs> แล้วก็เป็นที่น่าเสียใจที่ว่าผู้สื่อข่าวแม่งเสือกจับได้ เสียชื่อจังหวัดชลบุรีหมด <laughs> กูอายแทนคนชลบุรีเลยโชคดีนะกูเป็นคนแปดริ้ว เออ นะครับ ใครที่เรียกมันมานี่ยังไงล่ะสมัยหน้าจะเลือกมันต่อไหมเนี่ยคนเนี้ย นะให้มึงประชุมสภานะมึงเสือกไม่อยากมาดูหนังโป๊ซะ เออแล้วทำไปทำมาอ้างว่ากำลังเอ่อดูภาพชาวบ้านเขาส่งมาเพื่อเขามีคนร้องเรียนจะช่วยเหลือประชาชน นะครับแล้วทำไปทำมาบอกโดนแบล็กเมย์ใครเขาจะไปแบล็กเมย์มึงมึงเปิดดูของมึงเอง นะมือถือมึงก็เปิดเอง นะฟังไม่ขึ้นหรอก โอ้กูเบื่อหน่ายชิบหายเห็นแล้วประเทศกูเนี่ย ไม่แปลกใจนะกูชูสามนิ้ว สิบเก้ากันยาก็ต้องชูสามนิ้วกันไปเชียร์เด็กนักเรียนนักศึกษานะครับสู้ต่อไป นะครับเพราะว่าอยู่ไปก็คงเป็นทาส นะต้องสู้แล้วจะเป็นไทยต้องมีอิสระ ก็สู้กันต่อไปครับ นะแล้วก็ประท้วงกันภายใต้รัฐธรรมนูญผมยินดีนะครับสนับสนุนเต็มที่เลย นะครับแต่คงไม่ได้ไปนะครับก็คงนั่งไลฟ์สดแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ความรู้กับประชาชนจะได้เข้าใจว่าทำไมแม่งถึงต้องประท้วงก็เพราะก็เพราะแม่งมีสสแบบนี้ แล้วเป็นสสพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยแม่งให้มาประชุมสภาแม่งไปดูหนังโป๊ พรรคพวกบอกว่าไอ้พวกนี้ยกมือนะสสเนี่ยแต่ผมไม่รู้พรรคไหนฝ่ายไหนนะเขาบอกแม่งยกเนี่ยครั้งละหมื่น ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเห็นที่บอกว่ายกมือครั้งครั้งละหมื่นน่ะ ไปนั่งข้างนอกพอเรียกมาแล้วเนี่ยมันก็ยกมือครั้งครั้งละหมื่นโอ้โหต้องจ่ายตังค์มาด้วยนะ ไม่รู้พรรคไหนฝ่ายไหนนะไม่ต้องมาฟ้องกูนะแต่กูได้ข้อมูลมานะครับนั่งคุยกับพรรคพวกนักการเมืองเขาบอกว่าเนี่ยแม่งยกมือครั้งละหมื่นนะ ต้องจ้างมันนะคิดดู แล้ววันๆเนี่ยเข้าไปนะ ไปอภิปรายรายรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายต่างๆเนี่ยนะ กฎหมายตั้งสามฉบับเงินตั้งเป็นล้านล้านเนี่ยแล้วแม่งวันนึงดูดูแต่หนังโป๊แล้วจะไอ้พวกพวกนี้มึงจะเข้าไปเป็นทำไมมาสสนะครับไม่ไหวแล้วดูแม่งทุเรศมาก